กกต.ค่ะกกต.แปลว่า กูกำลังจะตายไม่ใช่กรรมการการเลือกตั้งยืนยันว่านายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองได้ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วนะคะยืนยันวันนี้ได้ตั้งกรรมการสอบสวนที่ต้องออกมายืนยันเพราะว่าคือตอนนี้กกต.เป็นหน่วยงานที่สังคมเนี่ยตั้งข้อสงสัยระแวงแคลงใจว่าเอาจริงหรือไม่มีจริงหรือเปล่ากกต.เนี่ยบอกว่าได้ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วเพื่อดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีที่ผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้กกต.พิจารณาสั่งยุบพรรคเพื่อไทยและอีก6พรรคร่วมรัฐบาลเดิมจากเหตุนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคกระทำการครอบงำชี้นำและ6พรรคการเมืองยินยอมให้นายทักษิณครอบงำชี้นำโดยเห็นว่าคำร้องมีมูลเป็นการพิจารณาไปในขั้นตอนตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการ อันนี้สืบเนื่องมาจากกรณีเศรษฐาทักษิณเรียกแกนนำพรรคเพื่อไทยและก็แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเข้าไปประชุมที่บ้านจันทร์สองล่าโดยที่ไม่มีแพทองธารชินวัตรตอนนั้นก็กำลังไปอยู่ที่มินิวปอที่เมืองจีน โดยกกต.ชี้แจงว่าเมื่อมีคำร้องยื่นเข้ามาให้กกต.สอบทางกกต.ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งก่อนหน้านี้นายทะเบียนพรรคการเมืองจะมีคำสั่งก่อนหน้าที่จะมีคำสั่งตั้งกรรมการสอบซึ่งเป็นขั้นตอนที่1คือตั้งกรรมการสอบก็มอบหมายให้กรรมการส่วนที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการตรวจสอบและกลั่นกรองรายละเอียดและข้อมูลก่อน1ชั้นคือไปเอาข้อมูลมาก่อน1ชั้นแล้วตั้งกรรมการเมื่อสอบแล้วว่าคำร้องมีมูลเพียงพอขั้นตอนที่1คำร้องมีมูลขั้นตอนที่2ตั้งกรรมการสอบเพื่อดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริง เราไม่ได้ตั้งกรรมการสอบโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบที่มาที่ไปหรือเอกสารคำร้องแต่อย่างใดกกต.และสำนักงานกกต.ดำเนินการพิจารณาเป็นไปตามขั้นตอนของระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการสำหรับกระบวนการหลังจากนี้คณะกรรมการสอบสวนจะทำอย่างไรก็ต้องตรวจสอบเอกสาร ที่คณะกรรมการตรวจสอบมาแล้วเนี่ยสอบและเห็นว่ามีมูลแล้วส่งให้กกต.แล้วกกต.ตั้งกรรมการสอบอีกชั้นหนึ่งสอบเอกสาร หลักฐานพยานบุคคลซึ่งอาจจะต้องเชิญผู้ร้องและผู้ถูกร้องมาชี้แจงโดยจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน30วันหากข้อมูลพยานหลักฐานเอกสารส่วนบุคคลยังไม่ครบถ้วนที่จะสรุปความเห็นของสำนวนเสนอต่อนายทะเบียนพรรคได้จะขอยืดระยะเวลาครั้งละไม่เกิน30วันจนกว่าจะพิจารณาแล้วเสร็จซึ่งอันนี้จะไม่ได้บอกว่ายื่นกี่หนคำว่าจนกว่าจะพิจารณาแล้วเสร็จอันนี้ประโยคสุดท้ายเนี่ยเป็นประโยคที่กกต.มักจะใช้เวลาเอาตัวรอด
ปลายเปิดเอาไว้ มันยังไม่เสร็จอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จก็ได้อีก30วันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ยื่นได้สัก3 วัน3วัน 3วันเรื่อยๆไปคือหนึ่ง มีคนร้องมาเขาก็เอาคำร้องเนี่ยผู้ตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบคำร้องและข้อมูลจึงเห็นว่ามีมูลก็ยื่นให้กกต.กกต.ก็ตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งกรรมการชุดนี้ก็เอาข้อมูลทั้งหมดนี้แหละมาตรวจสอบอีกทีก็เรียกพยานตอนนี้กรรมการก็เรียกแล้วเรียกพยานเอาผู้ร้องมาผู้ถูกร้องมาเอกสารมาพยานมาพยานรายปากพยานบุคคลพยานเอกสารพยานอะไรเอามาเสร็จปุ๊บตายละว่ามันยังไม่จบอ่ะ
ๆอ่า อืม อืม
ใน30วัน30วันแรกมันยังไม่จบยืดอีก30วันแล้วยังไม่เสร็จก็ยืดอีก30วัน
อืม
ยังไม่ซื้อยืด30วันตอนนี้รัฐบาลเหลือ2ปีสิ้นเดือนนี้นะเริ่มนับ1พฤศจิกายนนะเหลือ2ปี6เดือนพี่กอง
อ่าสัปดาห์เพราะไอ้ครั้งละ30วันเนี่ยมันไม่ได้บอกว่า
แล้วมันจะไปจบที่ 2ปี6เดือน
กี่ครั้งก็ได้ใช่ไหม
ไม่มีใครบอกเมื่อเช้าเช็คแล้วคุณวิทยเย็นก็พูดว่าไม่ม
อ๋อไม่มีใครบอกกี่ครั้ง คือีมันเปิดอ่ะ
มันเปิด
มันเปิดหมดเลยเนี่ยนะ